อเล็กซ์ชม อิ้งไควรันธร น่ารักขอโทษหนุ่มๆที่ทำให้หวั่นไหว เรียกว่าแค่ช็อตเดียวก็ทำเอาโซเชียลกระหึ่มสำหรับการเซลฟี่คู่กันของหนุ่มคนเก่ง อเล็กซ์เรนเดลและนักร้องสาวขวัญใจหนุ่มๆอิ้งไควรันธรเปานินที่มีภาพเซลฟี่ของทั้งคู่ออกมาในวันที่ทั้งคู่ไปเจอกันในกิจกรรม โปรเจกต์กอดป่ากอดทะเลของหนุ่ม อเล็กซ์ที่ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆแห่แชร์ภาพของทั้งคู่ออกไปและคอนเฟิร์มว่าเคมีเข้ากันจนอดจิ้นไม่ได้ แถมแฟนคลับหนุ่มๆของสาวอิ้งไคยังมีการทวงคืนสาวอิ้งไคจากหนุ่มอเล็กซ์กันสนั่น งานนี้เมื่อมีโอกาสเจอตัวหนุ่มอเล็กซ์ในกิจกรรม ปลูกป่าสานต่อแคมเปญ คุณเปลี่ยนเราปลูกจากอีโรเช่ณโครงการหลวงห้วยลึกอุทยานแห่งชาติศรีลานนาจอ เชียงใหม่เลยต้องขอให้หนุ่มอเล็กซ์เผยใจถึงเรื่องนี้ พร้อมกับอัปเดตความรักกับหวานใจตัวจริงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง กระแสอเล็กซ์อิ้งไคแรงมากเรื่องนี้เป็นมายังไง จริงๆเราเพิ่งเคยเจอกันรอบนั้นและเคยคุยกันตอนแถลงข่าวนิดนึง ตอนนั้นที่เจอกันเป็นงานในโปรเจกต์ของผมเอง ในวันนั้นผมก็ขอเซลฟี่เหมือนที่เซลฟี่กับทุกๆคนที่ไปร่วมงานทั่วๆไปแล้วก็โพสต์เท่านั้นเองพอวันต่อมาเราก็ตกใจเพราะโดนแชร์ไปเยอะมากและมีคอมเมนต์เยอะ และสิ่งที่รับรู้มาคือตอนนี้แฟนคลับผู้ชายของเราตอนนี้คงไม่มีแล้ว เขาเตรียมกองทัพที่จะเล่นงานผมหมดแล้ว หัวเราะ ส่วนผมกับน้องก็คือไม่มีอะไรเพิ่งได้มาร่วมงานกันและน้องก็น่ารักจริงๆอาจจะเป็นเพราะเขามีแฟนๆเยอะมีคนชอบเขาเยอะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆเพราะน้องเขาน่ารักจริงๆแต่ผมกับน้องนั้นไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย ตกใจกับกระแสที่ออกมาใหม่เห็นว่ามีการทวงคืนอิ้งไคด้วย ก็ตกใจเหมือนกันและเพิ่งรู้ว่ามีเพจทวงคืนด้วย ปกติเวลาเราเวนอโซเชียลเราจะกดไลค์อย่างเดียวเราไม่รู้เลยว่ามีปุ่มโกรธจนกระทั่งเราได้มา 3,000 กว่าอัน เราก็เลยโอ้โห ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ก็ตลกฮาฮาดีคอมเมนต์ไม่ได้ดราม่าเป็นการแซวกันในทางบวกมากกว่า คนเชียร์บอกว่าเคมีเข้ากันก็เยอะ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีก็แล้วกันครับ คือเราก็เหมือนมีน้องที่ได้มาร่วมงานกัน แต่เราก็เข้าใจได้ว่าทำไมคนเชียร์ อาจจะด้วยภาพด้วยบรรยากาศของรูปนั้นด้วยแล้วน้องก็โพสต์รูปเดียวกับเราด้วย ได้คุยกับน้องไหมหลังจากเกิดกระแส ก็มีแซวกันนิดหน่อยก็คุยกันว่าน้องโอเคไหมเพราะเราเป็นห่วงเขา หัวเราะ เพราะมันเป็นเรื่องของค่ายเรื่องของอะไรหลายๆอย่างด้วยกลัวว่ามีเรื่องนี้ออกมาแล้วภาพของเขาจะไม่ดีหรือเปล่า แล้วสาวของเราละว่ายังไงบ้าง ก็ไม่ได้อะไรเราก็บอกเขาตามตรงพอเราเห็นกระแสเราตกใจและสิ่งแรกเราก็โทรไปเล่า อาจจะยื้อกอไม้ยมกยักยักนิดนึงถามเขาว่าเปิดเฟซบุ๊กเห็นแล้วหรือยัง หัวเราะ เขาบอกยังไม่เห็นเราก็เลยบอกเขาไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะผู้สาวของเราก็แมนแมนอยู่แล้วไม่ได้แซวอะไรเขาก็ตรงไปตรงมาคุยแล้วมันก็จบตรงนั้น อยากฝากบอกอะไรถึงแฟนๆน้องอิ้งไคบ้าง ฝากบอกหนุ่มๆว่าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ หัวเราะ เราก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ ถ้ารู้ก็คงไม่โพสต์รูปให้สังคมหวั่นไหว หัวเราะ แบบนี้ต่อไปกับอิ้งไคยังกล้าจะถ่ายรูปหรือร่วมงานกันอีกไหม ถ้าถามผมผมกล้าน้องเขาก็มาช่วยโปรเจกต์ผมแล้วน้องก็มีแอบชวนว่าว่างๆให้ไปเล่น MV เขาเราก็ยินดีอยู่แล้วผมโอเคมากๆที่จะร่วมงานกับเขา แล้วกับสาวตัวจริงของเราละตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง ก็เงียบๆทางสังคมทางข่าวแต่ในทางส่วนตัวก็ปกติงานเราก็เยอะมากๆจนแทบไม่มีเวลาที่อยากมีไม่ใช่แค่กับเขาแต่กับครอบครัวกับเพื่อนก็ไม่ค่อยมีให้เลย ก็เป็นช่วงที่เราลุยเรื่องเอางานเยอะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไง คือก็ดีครับ ต้องหาเวลาให้เขาหน่อยไหมเพราะงานเรารัดตัว ผมมีงานแน่นมากปีหน้าอาจจะต้องเริ่มวางแผนใหม่ อาจจะต้องวางแผนหาเวลาให้ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวกับอะไรบ้าง เพราะตั้งแต่เริ่มกลับมาทำงานได้หลังโควิด-19 ก็เหมือนเป็นช่วงสาหัสที่สุดในชีวิตแล้วตั้งแต่อยู่วงการมา รวมทั้งทุกอย่างกำลังไปได้ดีทั้งโปรเจกต์ส่วนตัวและงานละคร ทำให้งานเข้ามาในทุกทิศทาง เขาเข้าใจเราเรื่องเวลาใช่ไหม ทุกครั้งที่มีโอกาสเราก็เจอกันครับ ขนาดแม่ผมยังไม่ค่อยได้เจอเลยอย่างตัวเขาเองหรือเพื่อนๆเราถ้าว่างก็มาเจอกันเราก็เคลียร์ว่าณตอนนี้เรากำลังสร้างตัวของเราด้วย ถ้าเขาเข้าใจตรงนี้ผมว่าทุกอย่างก็โอเคครับ